มาเด้อ มาเด้อ อาหารใกล้จะสิ้นเดือน ใกล้จะสิ้นใจเหมือนกันแหละ ใกล้จะสิ้นเดือนก็ใกล้จะสิ้นใจเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มาม่า มาม่า อาหารใกล้จะสิ้นเดือน กินอย่างนี้แหละ ใกล้จะสิ้นเดือนก็ใกล้จะสิ้นใจเหมือนกันแหละ มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ มันมาอีกแล้ว คนที่จ้องจะมายืมเงินนะมันมาอีกแล้ว มันบอกว่าจะเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ใหม่ ขอยืมตังค์หน่อยสัก 50,000 เออ จะเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ใหม่ น้ำมันแพง บอกน้ำมันแพง จะเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ใหม่ ขอยืมหน่อยสัก 50,000 จะเปลี่ยนมอไซค์ใหม่ ขอยืมหน่อยสัก 50,000 บาท ว่างั้น มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ ทำคลิปหลอกไม่รู้กี่หนแล้วยังจะมาอีก หลอกไปหลายครั้งแล้วก็ยังมาอีกเนาะ ไม่เข็ดสักทีเลยนะ ค่าน้ำมันแพง ขอยืมตังค์หน่อยสัก 50,000 บาท จะไปเปลี่ยนรถมอไซค์ใหม่ ไอ้รถไอ้คันเล็กอะ ไม่เอา จะไปเปลี่ยนเอาคันใหม่ เอาคันใหญ่กว่าเก่า จะไปเปลี่ยนเอาคันใหญ่ คันใหญ่มันเท่าไหร่ละ คันใหญ่มันกี่หมื่นละ คันใหญ่อะ คันใหญ่มัน 60,000 นะไง คันใหญ่มัน 60,000 กว่าเหรอ คันเล็กจะไปเปลี่ยนเอาคันใหญ่ มาอีกแล้ว คนที่จ้องจะมายืมเงินนะมาอีกแล้วนะ ไอ้คนแรกไม่มาแล้ว ไอ้คนที่สองมาแล้วทีเนี้ย กินมาม่าเนี่ย ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วจะสิ้นใจแล้วเนี่ย พรรคพวกนี่ไม่ไหวเลยนะ พรรคพวกนี่นะ ไม่ไหวเลยนะ จ้องจะมาเรื่อยเรื่อยเลยนะ มาทุกเดือนทุกเดือนเลยนะ ต้นเดือนก็มาคนหนึ่งละ เอาพอนี่จะสิ้นเดือนมาอีกคนแล้วเนี่ย มาอีกคนนะ น่าเบื่อหน่ายจริงเลยเนี่ย เห็นทำคลิปกินนะ นึกว่ามีเงินหรือไง ถึงมีก็ไม่ให้หรอก อยากได้ก็ทำงานเก็บเงินหาเงินซื้อเอาสิมอไซค์อ่ะใช่ไหมล่ะ อยากได้ไปยืมคนอื่นเขา เออยืมแล้วก็ไม่ให้คืนแล้วนะยืมแล้วก็ไม่ให้คืน เรื่องอะไรจะให้ยืมล่ะ เงินตัวเองหายังไม่มีปัญญาเลยจะไปยืมเขาจะยืมเราที่ไหนมาใช้เขาล่ะแค่เงิน50,000เงิน50,000 40,000 50,000เนี่ย ไม่มีปัญญาหาได้ยังจะไปยืมเขาอีกแล้วจะเอาที่ไหนปัญญาที่ไหนไปใช้เขาคืนน่ะใช่ไหมล่ะมันยากอะคิดดูก่อนมันยากนะ ไอ้ความอยากได้นะอยากจะไป ยืมคนอื่นเขาความอยากได้ของตัวเองอะทำไมไม่ทำงานเก็บเงินแล้วก็หาซื้อเอาเองล่ะจะได้ไม่ต้อง รบกวนคนอื่นเขาน่ะ ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรจะไปขอแต่คนอื่นเขาจะไปยืมจากคนอื่นเขา เพื่อความตัวเองว่าอยากได้อ่ะตัวเองอยากได้อยากมีอ่ะ อยากได้ก็ทำงานเอา <coughs> ใช่ไหมล่ะ <coughs> อยากได้อยากมีก็หาเอาเองสิเออ ชอบมารบกวนเรื่อยเลยนะบอกไม่ฟัง บอกไม่ฟังเลยนะชอบมาเรื่อยมาเรื่อยเลยมารบกวนเรื่อยเลย ทำคลิปหลอกไม่รู้กี่หนแล้วก็ยังไม่เข็ดกันอีกนะพวกเนี้ยนะ ไม่อยากจะว่าหรอก เห็นแล้วดูคลิปอะดูคลิปแล้วอยากจะมายืมเงินเขา ทำคลิปหลอกไปไม่รู้กี่หนแล้วก็ยังจะมาอีกนั่นน่ะหน้าด้านเหลือเกินนั่นน่ะ หน้าด้านหน้าทนเหลือเกินน่ะ เออ อยากได้อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ไอ้รถคันเก่าก็ขับไม่ได้แล้วไง ไม่ใช่ว่าไม่มีรถนะ อย่าไปเปลี่ยนเอาคันใหญ่ ไม่เอาคันเล็กจะเอาคันใหญ่ ค่าน้ำมันแพง บอกน้ำมันแพงจะไปเปลี่ยนเอาคันใหญ่ คันเล็กไม่เอาแล้ว บอกมันนั่งไม่ได้หลายคนนะ คันเล็กอะ ไปเอาไอ้คันใหญ่มันนั่งได้ มันนั่งสบายหน่อยว่างั้น โอ้ย เป็นตาเบื่อหน่ายแท้พวกเนี้ย ฉันน่ะเบื่อเบื่อเลยนะ ขี้เกียจจะทำคลิปหลอกแล้วเนี่ย หลอกไม่รู้จะหลอกยังไง แล้วก็ไม่รู้จะเข็ดกันน่ะ ว่าไปหลายหนแล้วนะ ว่าไปหลายหนก็ยังจะมาอีกนะ ไม่รู้จะเข็ดจะจำกันนะ โอ้ย หน้าด้านหน้าทนเหลือเกินว่ะ จะไปจ้องจะมายืมแต่เงินนี่แหละ ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาสินะ มันเป็นอะไรนักหนานะ ถามหน่อยสินะ จ้องแต่ยืมเงินยืมเงินอยู่นั่นแหละ 10,000 ไม่ได้ก็เอา 20,000 นะ 20,000 ไม่ได้ 30,000 30,000 ไม่ได้ทีนี้ก็เอา 50,000 แล้วจะไปเปลี่ยนรถใหม่ เอ้ย ค่าน้ำมันแพงก็ไม่ต้องขับแล้วรถนั่นน่ะ นั่งรถเมล์เอา หรือไม่ก็เดินเอา เออ อย่างที่เขาว่าน่ะ แก๊สแพง แก๊สแพงก็ไม่ต้องใช้แก๊ส ใช้ถ่าน เอาถ่านแพง ถ่านแพงในที่นี้ใช้อะไร ก็ใช้ใบไม้เอาแหละ ใช้ใบไม้ เออ ถ่านแพงก็ทำอะไรก็ใช้ใบไม้อะนะ ใบไม้น่ะ หล่นใจเกลื่อนไปหมดน่ะ เออ เอาใบไม้นั่นแหละหุงต้มกินน่ะนะ อย่างที่เขาว่านั่นน่ะ ค่าน้ำมันรถแพงก็ไม่ต้องมีรถ เดินเอา เออ แก๊สแพงก็ไม่ต้องใช้แก๊สใช้ถ่าน ถ่านแพงก็ไม่ต้องอะไรหรอก เอาใบไม้นั่นน่ะ หุงต้มเอา เออ เมียแพงก็อย่ามีเมีย เออ ถ้าเมียมันแพงก็อย่ามีเมีย เออ ถ้ารถมันแพงก็อย่าไปซื้อรถ เออ เป็นอย่างนี้แหละ ลูกเต้าเรียนหนังสือต้องเลี้ยงต้องดูมัน ค่าใช้จ่ายมันเยอะก็อย่ามีเลยลูกเต้านะ เออ อย่ามีมัน เออ ตัดปัญหาไป เออ อย่างที่เขาว่านั่นแหละ <laughs> เมียแพงก็อย่ามีเมีย เออ เฮ็ดจั่งใดหำอยากมีเมีย โอ้ย บ่ต้องอยากมีเมียดอกหำเอ้ย เมียหาแพงโพด เมียก็แพง แต่งก็แพง เอาจั่งซี้ซะ เอาหนังยางนะรัดหำไว้ เออ ตอนไปเลย เอาหนังยางนะรัดหำไว้ เออ ให้มันหลุดไปเลยนะ ให้หำมันหลุดไปเลยนะ มันจะได้ไม่มีความอยากมีเมีย เออ เออ เอาจั่งซี้แล้วกัน เออ ประหยัดด้วย เออ อะไรแบบนี้นะ เอาหนังสติ๊กน่ะ รัดหำไว้ เออ ให้มันหลุดไปทั้งยวงนั่นแหละ เออ ไม่ต้องมีเมียหรอก เออ เสียค่าใช้จ่าย ไหนจะต้องลูกเต้าอีกอะไรอีก ไหนจะต้องเมียอีก ไหนจะต้องบ้านต้องเลี้ยงดู ไหนจะต้องรถซื้อรถซื้ออะไรอีก รถก็หลายคัน โอ้ย อย่ามีมันเลย อะไรก็อย่ามีมันเลยนะ ตัดปัญหาไป เออนะ แค่นี้ละจ้ะ บ๊ายบายจ้า